สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถคันใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็นรถยอดฮิตเลยในช่วงนี้นะ ต้องเรียกว่ามากี่คันก็หมดทุกคัน Corolla Cross นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยรถป้ายแดงเนี่ยรอนานมากนะ โอ้โห คิวยาวเลย ก็อาจจะรอของนานหน่อย ไม่อยากรอของมาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ เพราะรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเป็น Corolla Cross นะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety ด้วยนะ ก็คือรุ่นท็อปสุด ชื่อเขายาวมาก แต่ว่าที่ Exclusive เราเนี่ยเอาเข้ามาหลายคันแล้ว แล้วก็ขายไปหลายคันแล้วเหมือนกันนะ ตัวนี้ที่ได้คือเป็นรถสีเทาด้วยนะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมมากนะ ออกห้างเนี่ยล้านหนึ่งเก้าเก้าก็ประมาณล้านสองนะ ออกห้างประมาณล้านสองแต่ว่าตอนนี้ราคาพอมาเป็นรถ used แล้วนี่เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน รถคันนี้จุดขายก็คือเป็นรถ Test Drive ของ Toyota Motor เหมือนเดิมเลยนะ ที่เนี่ย Cross ของเราเนี่ยเป็นรถ Toyota Motor หมดเลย ก็คือรถเนี่ยคุณลูกค้าซื้อเนี่ยเป็นเจ้าของแรกต่อจากบริษัท Toyota Motor เลยนะ ไม่ต้องกังวลว่ามีใครใช้มาก่อนหรือเปล่าเปล่าเป็นรถ Test Drive หมดเลยนะครับ รถคันนี้จุดขายเขาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ออปชั่นเต็มเลย ประโยชน์ใช้สอยเต็มเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมั่งนะครับ เริ่มต้นด้านหน้าเลยนะ ไฟทรงยาวเลยนะนี่ยาวมาก แล้วก็ข้างในโคมสีฟ้านะครับ ไฟเป็น projector headlight มี daytime running light มาให้เรียบร้อยเลยนะ ตามสไตล์รถยุคใหม่นะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่มากนะ ต้องบอกว่าใหญ่มากเลยนะ กระจังหน้าเต็มหน้ารถเลยนะครับ มีโลโก้โตโยต้าตรงนี้ให้ อันนี้เป็นโลโก้ที่แสดงเห็นว่าเป็นรถไฮบริดนะ มีโลโก้สีฟ้าอยู่นะ ที่สำคัญนะ ตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดา ตัวนี้คล้ายๆกับโตโยต้าแคมรี่รุ่นท็อปเหมือนกันเลยนะครับ คือเป็นเรดาร์อยู่ด้านในเลยนะ มีฝังเรดาร์อยู่ด้านในให้ด้วย เฉพาะตัวท็อปนะ ด้านหน้ามีกล้องให้อีกหนึ่งตำแหน่ง อันนี้จัดเต็มกว่าแคมรี่ แคมรี่ไม่มีกล้องหน้า Cross มีกล้องหน้านะครับ ด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีไฟตัดหมอกให้อีก แล้วก็มีเป็นกาดสีเงินให้ด้านล่าง ดูทัฟทัฟใช้งานแบบเรียกว่าเป็น crossover ใช้ในเมืองนะ ดูเท่ๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีการ์ดมาให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะ อันนี้เป็นการ์ดดูเหมือนรถกึ่งกึ่งออฟโรดหน่อย แต่จริงๆใช้ออฟโรดเต็มระบบไม่ได้นะ เพราะเป็นรถขับเคลื่อนแบบขับหน้านะครับ ล้อยาง ใหม่เลยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่เรียกว่าใช้งานน้อย เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะว่าใช้เท่าไหร่นะ รถคันนี้เนี่ยยางก็เป็นยางตามปีรถเลย รถปี ยี่สิบ ยางปี ยี่สิบ นะครับ ล้อแม็กนี่เป็นล้อ สิบแปด นิ้วเลยนะ ล้อก็สวยนะครับ เป็นแบบ two-tone นะ เล่นสีดำตัดกับสีเงินนะ กาดด้านข้างมีมาให้ นี่ อันนี้กันลงกันรอยได้อย่างดีนะ มาถึงด้านหลังเลย ตัวท็อปด้านบนจะมี รางหลังคาให้ด้วยนะ เป็นรางหลังคาสีดำนะครับ gloss black สวยงามนะ เรียกว่าจัดเต็มมาเลย ด้านท้ายก็จะมีการ์ดมาเหมือนเดิมอีก นี่ อันนี้เราเห็นนะเป็นการ์ดให้ทำมีพ่นสีพลาสติกพ่นสีเป็นแบบเหมือนแนวออฟโรดให้โทนสีหนึ่งตัดกันนะครับ ก็ดูสวยงามนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยบ่งบอกให้เห็นได้ว่าเป็นไฮบริดก็จากโลโก้ตรงนี้นะครับ มีโลโก้ไฮบริดให้อยู่ตรงนี้ ไฟท้ายสวยงามนะ เป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ แอล อี ดี เส้นสวยงามเลยนะ ดีไซน์ลงตัว ผมดูว่าดีไซน์คันนี้ลงตัวเลย จะแบบ crossover ใช้งานในเมืองดูเท่แล้วก็ดู tough ดีนะครับ ด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านในกุญแจของเขานะ ก่อนอื่นเลย นี่กุญแจ Cross จะบอกเลยว่า Corolla Cross นะครับ อันนี้สวยงามนะ เป็นแบบ Smart Key แล้ว Keyless Entry ด้วยนะ เปิดล็อกปิดล็อกจากปุ่มนี้เลย ใช้งานง่ายมาก ประตูใหญ่นะเนี่ยผมบอกเลยเปิดมานี่ประตูเขาใหญ่มาก สะดวกสบายมาก แล้วก็ที่สำคัญออปชันตัวนี้เป็นออปชันที่เต็มสุดใน Corolla Cross แล้ว เรียกว่าได้เบาะหนัง แล้วก็เบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทางมาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่เข้ามานั่ง feeling ก็ใหญ่นะเราเคยรีวิวคันนี้ไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าคันนี้ต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ดีและอเนกประสงค์จริง ผมสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวจะเห็นนะฮะจอด้านหน้าเนี่ยอย่างเท่นะไฮบริดสตาร์ทเครื่องยนต์มาก็จะเงียบนะครับไอ้ตัวนี้เราเห็นเลยนะ จอเป็น ที เอฟ ที นะครับ ผมว่าจอต้องมีสักประมาณ แปด นิ้วนะ เจ็ดแปด นิ้วอะต้องมีเลย ด้านซ้ายเป็นตัวบอกพลังงานนะ ตัวด้านขวาเนี่ยจะเป็นบอกเกณฑ์น้ำมันนะครับ แล้วก็ความร้อนจะอยู่ตรงนี้ แต่ด้านตรงกลางเนี่ยเป็นจอ Information Display ที่ใหญ่มากเลยนะครับ เลขไมล์นะครับ รถคันนี้อย่างที่ผมบอกเลขไมล์น้อย คันนี้ไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน เลยนะ ไมล์น้อยมากนะครับ รถ สอง ปีแล้ว รถ สอง ปี ปีกว่าสองปีเนี่ยวิ่ง สองหมื่น กว่า ผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับ รถเป็น test ได้ด้วยนะครับ ด้านตรงกลางนี่จะเป็นจอขนาดใหญ่เลยนะ ผมว่าต้องมี สิบ นิ้วต้องมีนะใหญ่นะ เก้า นิ้วกว่า สิบ นิ้วต้องมีเลยนะฮะจอใหญ่มาก ความรู้สึกส่วนตัวผมว่าใหญ่กว่า Camry อีกนะ ประมาณ สิบ นิ้วอ่ะผมว่าต้องมีนะครับ ฟังก์ชันต่างๆนี่มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่ดูเลยนะ มีบลูทูธวิทยุ voice control ได้นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดแล้วนะฮะ ไม่ต้องมานั่งเสียบสายนะ แล้วก็ ยู เอส บี เล่นได้ โทรศัพท์ได้แน่นอนนะ iPod เชื่อมต่อรูปภาพ โอ้โห เต็ม Miracast ได้นะ จัดเต็มมาเลยทีเดียวนะครับ ก็เชื่อมต่อได้ทุกระบบนะครับ แล้วที่สำคัญตรงนี้ที่ผมชอบนี่เลยนะที่ผมจะบอก กล้องรอบคันนะ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูด้านข้าง กล้องด้านข้างเขาก็มีนะ เพราะนั้นก็จะเห็นกล้องแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ เลือกได้หลายแบบด้วยนะ อันนี้แบบ ทรี ดี นะ โอ้โห กราฟิกเขาดีนะ ผมว่าโอเค อันนี้กล้องด้านหน้า อันนี้กล้องด้านข้าง แล้วตรงนี้นะครับ ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งตำแหน่งให้ด้วย อันนี้ถือว่าจัดมาให้เรียบร้อยเลยนะ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะ ผมว่าเยอะกว่า Camry <laughs> เอางี้ดีกว่า เยอะกว่า Camry Premium ที่รีวิวไปนะ อันนี้โอ้โหจัดเต็ม ด้านล่างลงมาก็จะเป็นระบบควบคุมแอร์นะครับ เป็นแบบออโต้ dual zone แยกซ้ายขวาให้ด้วยนะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ อันนี้ดีกว่า Fortuner แน่นอน เพราะ Fortuner มีแค่โซนเดียว อันนี้ สอง โซนให้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเป็นพื้นที่เก็บของนะ ช่องเก็บของเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองใบ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยนะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบเจ็ด speed แบบ Super ซี วี ที นะ ใช้งานง่ายในเมืองลื่นคล่องตัวนะ แล้วก็มีโหมดให้ใช้นะ เป็น อี วี โหมดก็ได้นะ เพราะตัวนี้เป็นไฮบริดนะ มี อี วี โหมดให้ด้วยใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ Drive Mode เนี่ยสามารถเลือกได้นี่ปึ๊บกดมาก็จะมี Power นะฮะ Eco ก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอนะ มี normal eco power นะ อันนี้สามารถเลือกได้เลย มีเลือก สาม โหมดได้นะครับ traction control ก็อยู่ตรงนี้นะ จะ off จะ on นะ ผมว่าโอเคมากเลยนะ ตรงกลางนี่เขาตกแต่งเป็นลายแบบ piano black นะ มีพลาสติกพ่นสีเงินให้ด้วย ก็ผมว่าดูเรียบหรูใช้ได้นะฮะ ที่เท้าแขนเนี่ยภายในก็จะมี power outlet ให้อยู่อีกหนึ่งตำแหน่งนะ อันนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยสามก้านสวยนะ ผมว่าสวยงามดี แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยดูคล้ายกับ Toyota Camry ตัวท็อปเลยนะครับ ตัวพรีเมียมเลยนะ เพราะว่าฟังก์ชันต่างๆ มีให้เลือกเยอะแยะเลย เหมือนกับของ Camry แต่ผมดูติไปนิดนึงคือตัวหนังสือมันเล็กมากนะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมคนแก่ด้วยก็ได้นะ แต่ว่าเนี่ยฟังก์ชันต่างๆเขามีมาให้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Lane Keep นะ มีฟังก์ชัน Lane Keep ให้ มีฟังก์ชัน Pre-Collision System นะ มีให้กันกันชนนะ เบรกอัตโนมัตินะ แล้วก็มี Blind Spot มีให้ อาร์ ซี ที เอ มีให้ เรียกว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มมาจริงๆนะครับ เพราะเขามีเรดาร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้นอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นปุ่มในใช้การควบคุมเครื่องเสียงให้ด้วยนะ มี voice control ได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ cruise control ให้อยู่ด้านนี้นะครับ จะมีปุ่มในการควบคุมเรดาร์ด้านหน้าอันนี้ได้นะครับ รวมถึง lane keep ให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจัดฟังก์ชันมาเต็มจริงๆ นอกเหนือจากนั้นนะตัวนี้ที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆนะ เนื่องจากเขามีเรดาร์ให้เรียบร้อยเลยเขามีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ปุ่มพิเศษนี่ ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมีนะ เป็น auto high beam เปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วย และเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับ นี่ Premium Safety เท่านั้นถึงจะมีตัวนี้นะ ออปชันนี้ฮะซันรูฟนะครับ อันนี้มีซันรูฟมาให้เรียบร้อยเลยนะ ก็อันนี้เป็นตัวบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวท็อป ใช้งานได้ง่ายด้วยนะ อันนี้เปิดแบบยกขึ้นรับอากาศ หรือว่าจะเปิดแบบ ทั้งหมดได้เลย เป็นซันรูฟเฉพาะคนขับด้านหน้านะ คนนั่งด้านหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ จัดเต็มมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับตัว Premium Safety ของเรานะครับ อันนี้ถือว่าออปชันไม่แพ้ Camry เลยนะ ผมบอกไม่แพ้ Camry คันละเกือบ สอง ล้านเลย แต่อันนี้ราคาแค่ล้านสองนะ แล้วเดี๋ยวเราดูราคามือสองเท่าไหร่ แล้วไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็สะดวกสบายไม่แพ้ด้านหน้านะ เพราะว่าพื้นที่เขาใหญ่โตเลย ประตูเปิดได้กว้างนะครับ แล้วก็เข้ามานั่งได้สะดวกสบายจริงๆ เบาะหนังก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ สภาพดีมาก แทบจะไม่ได้นั่งเลยนะครับ ตรงกลางนี่ก็จะมีที่เท้าแขนให้ อันนี้ที่ผมชอบเพราะมันมีที่เท้าแขนให้ มีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่ง อันนี้ถือว่า จัด มาได้ดีนะครับ ส่วนความสะดวกสบายนี่แอร์มีมาให้เลยนะ เรียบร้อยเลยนะ ถึงข้างหน้าเป็น dual zone เนี่ยเขามีช่องแอร์มาด้านหลังมาให้ ปรับความแรงลมแอร์ได้ตรงนี้นะครับ พร้อมกับมีช่อง ยู เอส บี ให้อีก สอง ช่องเลยสำหรับคนนั่งหลังด้วยไว้ชาร์จโทรศัพท์อันนี้ดี ส่วนแก้วน้ำเนี่ยนอกเหนือจากตรงนี้วางเท้าแขนนี้ก็จะมีตรงข้างประตูก็สามารถวางแก้วน้ำได้อีกข้างละตำแหน่งด้วยนะ วางได้สี่แก้วเลย สะดวกสบายมาก ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูแล้ว ฝาท้าย Camry ไม่มีมาให้แบบไฟฟ้า แต่ Cross มีมาให้นะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า น่าเดี๋ยวนี้เป็นออปชันที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะฮะพร้อมกับตัวนี้มีโหมดล็อกให้ได้เรียบร้อยเลยนะอันนี้สามารถล็อกจากฝาท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้มี ช่องปิดไม่ให้เห็นสัมภาระด้านท้ายนะมาแบบจากโรงงานอย่างนี้เลยเรียบร้อยสวยงามนะครับถอดเก็บได้ง่ายด้วยนะอันนี้ผมถือว่าอันนี้ดีเพราะว่าเวลาเราขับรถห้าประตูเนี่ยสิ่งที่เรากังวลคือคนมันจะเห็นของข้างหลังเนี่ยเราก็เหมือนปิดให้เรียบร้อยได้ไม่มีใครเห็นนะครับด้านล่างเนี่ยก็ปึ๊บเปิดมา เป็นชุดปะยางนะแม่แรงนะครับแล้วก็ชุดเติมลมอันนี้มาให้เรียบร้อยนะจะไม่มียางอะไหล่คันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้แต่ก็เรียกว่าโอเคนะส่วนมากรถคันนี้ใช้ในเมืองไม่ได้ไปไหนไม่ได้ขับออกนอกเมืองมากเท่าไหร่ก็ถือว่าใช้งานในเมืองนะฮะรถใช้งานในเมืองก็ถือว่าน่าจะโอเคพอเพียงส่วนด้านหลังเนี่ยความอเนกประสงค์ของ Corolla Cross เนี่ยก็คือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยสามารถพับลงไปได้ด้วยนะอันนี้พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ลงไปได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมพับให้ดูนะ นี่ อันนี้ก็สามารถถอดได้นะ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนะครับอันนี้ แล้วก็ตรงนี้พื้นที่เก็บสัมภาระก็จะยาวใหญ่โตเลยอาจจะเรียกว่าไม่ราบเสมอกันนะมีขั้นอยู่แต่ว่าก็เอาละถือว่าใช้งานได้สะดวกแล้วกันนะใช้งานได้เก็บของได้เพิ่มเติมเพียบเลยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์อย่างที่เรารู้นะครับรถคันนี้นะ Corolla Cross เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะอย่างที่เราบอกเป็นตัวท็อปเป็นไฮบริดนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ม้านะอาจจะดูไม่เยอะนะแต่จริงๆเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยแรงบิดมหาศาลไม่ต้องห่วงนะมันก็ช่วยทำให้รถเนี่ยขับเคลื่อนได้ดีมากที่สำคัญในช่วงยุคน้ำมันแพงแบบนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเติมทีลืมเอางี้ดีกว่าเฉลี่ยแล้วผมว่าต้องมีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบโลลิตรอ่ะคันนี้นั้นเวลาใช้น้ำมันบวกเรื่องไฮบริดเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยและตัวนี้เติม อี แปดสิบห้า ได้ด้วยนะที่สำคัญนะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับเรื่องโครงสร้างผมคงไม่ต้องพูดถึงเยอะนะเพราะว่ารถคันนี้ดูได้เลยนะห้องเครื่องใหม่จริงกิ๊บจริงทุกอย่างสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์ครบนะน็อตน็อตรอยไม่มีถอดนะครับโครงสร้างสวยงามจริงๆนะครับก็เอาเป็นว่าเป็นรถ test drive แล้วกันก็ไม่ต้องกังวลว่าเอ้รถมีอุบัติเหตุมาเปล่าไม่ต้องกังวลเลยนะประวัติก็โตโยต้ามอเตอร์เช็คศูนย์ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน เรื่องของราคาไม่ต้องห่วงเลยนะครับรับประกันเลยว่าถูกสุดในตลาดแล้วตอนนี้นะด้วยเลขไมล์ สองหมื่น กว่าโลนะครับรถคันนี้จากเดิม หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมลดให้ทันทีเลย สองแสน บาทนะครับเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ รีบเข้ามาจับจองรถไมล์ สองหมื่นสามพัน นะน้อยมากแล้วก็คุณได้ราคา save ไปแล้ว สองแสน ไม่ต้องรอรถด้วยนะครับก็รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ก็รีบเข้ามานะครับโดยเฉพาะเดือนมิถุนายนนี้นะรถคันนี้ผมแถมคูปองน้ำมันให้ด้วยอีก หนึ่งพัน บาทเติมน้ำมันได้เลยนะในช่วงยุคน้ำมันแพงนะเราสนับสนุนคุณลูกค้าในทุกมิตินะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ